สวัสดีครับ ผมภีสเดช ไตรเดชนะครับผู้อำนวยการกองโครงการสถานีสูบจ่ายน้ำนะครับ ก็อันนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งของการบันทึกความดีนะครับอันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับ ที่ได้ให้มอบรางวัลนี้นะครับ จริงๆ โดยส่วนตัวก็ไม่ได้คาดหวังจะได้รับรางวัลหรือได้รับบันทึกเกียรติบัตรอะไรนะครับ คือส่วนตัวเราจะก็มีการทำอยู่แล้วนะในงานประจำของเรา ซึ่งอันนี้มันเป็นนอกเหนืองานประจำนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวก็จะมีการขี่จักรยานนะครับรอบๆไปตามพื้นที่นะครับของกปนนี่แหละก็คือใกล้บ้านนะครับ ทีนี้เราเห็นนะครับตรงไหนมันมีท่อรั่วหรืออะไรเงี้ยเราก็แจ้ง 1125 หรือแจ้งเพื่อนๆ หรือพรรคพวกที่เรารู้จักนะครับ ก็จะมีการซ่อมอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยผมพบท่อรั่วค่อนข้างเยอะนะครับท่อใหญ่นิดนึงนะฮะก็เลยประสานงานทั้งหน่วยงานทั้งเจ้าของพื้นที่นะครับแล้วก็ 1125 ด้วยนะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ ตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะให้พี่ๆพนักงานหรือเพื่อนๆพนักงานนะครับ ได้เห็นว่าจริง ๆ เราก็ไม่ต้องทำเรื่องใหญ่มากหรอกนะฮะทำช่วยกันทำเรื่องเล็กๆนะครับ รวมๆกันหลาย ๆ เรื่องก็จะทำเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนก็ถ้ารักองค์กรแล้วก็ช่วยๆกันให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสรร รองเย็นครับ จากส่วนบำรุงรักษาคลองส่งน้ำท่าม่วงกองระบบส่งน้ำดิบฝั่งตะวันตกนะครับ วันนี้ก็มีความยินดีนะครับ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณผู้ร่วมทำความดีนะครับสิ่งที่ผมเข้าไปร่วมทำความดีนี่ก็ได้เข้าร่วมงานกับ CSR นะครับได้ทำงานเกี่ยวกับคลองส่งน้ำนะครับ ซึ่งเรารับน้ำดิบจากเขื่อนแม่กลองนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วได้เข้าไปร่วมกับ CSR นะครับตอบแทนสังคม เราได้เข้าไปทำงานเกี่ยวกับระบบน้ำพัฒนาน้ำให้โรงเรียนชุมชนที่ใช้น้ำร่วมกันกับเรานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้เข้าไปร่วมช่วยงานกฐินสามัคคีของการประปานะครับ เพื่อตอบแทนสังคมก็วันนี้ก็มีความยินดีที่ทางหน่วยงานได้มอบใบประกาศให้เราก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่มีใจจิตอาสาอยากจะเข้ามาร่วมในกลุ่มของเรา ก็เชิญเข้ามาทำงานจิตอาสาเพื่อองค์กรของเรามุ่งไปในทางที่ทุกคนชื่นชมนะครับครับ ขอบพระคุณครับ